สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของลักษณะนะคะทางกายภาพและชนิดของดินนะคะ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ จะไปเรียนนะคะ เรามาดูคลิปวิดีโอตรงนี้ก่อนนะคะ ลักษณะทางกายภาพของดินกันนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน เด็กๆเคยลองสังเกตดินบริเวณบ้านไหมครับว่ามีลักษณะอย่างไร เด็กๆสงสัยเหมือนพี่เปียกไหมครับ ดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างกันหรือไม่ และคนที่ไขข้อสงสัยเรื่องนี้ได้ นั่นก็คือลุงพลนั่นเอง เราไปหาลุงพลกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีครับลุงพล ผมสงสัยครับว่าดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างกันหรือไม่ครับ ดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีทั้งลักษณะที่เหมือนกันและก็แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสถานที่นั่นเอง เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวลุงจะพาพี่เปียกและเด็กๆไปหาน้องหนอนกัน สวัสดีเด็กๆทุกคน ฉันชื่อน้องหนอน วันนี้จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนเรื่องลักษณะทางกายภาพของดิน ลักษณะทางกายภาพของดิน หนึ่ง เนื้อดิน เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ในดิน เช่น กรวด ทราย ซากพืช ซากสัตว์ เนื้อดินจะแบ่งออกเป็นเนื้อดินหยาบและเนื้อดินละเอียด สอง การอุ้มน้ำของดิน เป็นสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดิน เม็ดดินที่มีช่องว่างเยอะก็จะอุ้มน้ำได้ไม่ดี ส่วนเม็ดดินที่มีช่องว่างน้อยจะอุ้มน้ำได้ดี สาม สีของดินจะแบ่งออกเป็นสีน้ำตาลและสีแดง สีของดินเนี่ยเกิดจากสารประกอบที่อยู่ในดิน สี่ การจับตัวของดิน เป็นสมบัติของดินที่เกี่ยวข้องกับเนื้อดิน ดินที่มีเนื้อละเอียดจะจับตัวกันเป็นก้อน เป็นอย่างไร
อ่าเด็กๆคะลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ อันแรกเลยนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ เราก็จะเห็นว่าลักษณะทางกายภาพอันแรกก็คือเนื้อดินนะคะ เนื้อดินก็จะมีเนื้อละเอียดกับเนื้อหยาบ เนื้อละเอียดหนูนึกถึงดินเหนียว หรือดินน้ำมันดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเนื้อละเอียด เนื้อละเอียดมันก็จะสามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ ส่วนเนื้อหยาบให้หนูนึกถึงดินทรายนะคะ หรือทรายนั่นเองนะคะต่อมานะคะ ลักษณะทางกายภาพอันที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูถึงเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะ ลักษณะของการอุ้มน้ำได้ดีกับอุ้มน้ำ ได้ไม่ค่อยดีนะคะ ลักษณะของการอุ้มน้ำได้ดีก็ยกตัวอย่างเช่นดินเหนียวที่อยู่ตามทุ่งนาของเรา เราจะเห็นว่าเรามักจะใช้ดินเหนียวในการปลูกข้าว เพราะว่าข้าวต้องการน้ำเยอะ ต้องการดินที่สามารถอุ้มน้ำไว้เยอะๆได้นะคะ ต่อมาสำหรับดินที่อุ้มน้ำไม่ดีก็ยกตัวอย่างเช่นดินทรายชัดเจนเลย เวลาเราเทนะคะน้ำนะคะ ใส่ใส่อะไรคะใส่ทรายอย่างเงี้ยมันก็จะไหลลงไป อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะทางกายภาพอันที่สามก็คือลักษณะของสีดินนะคะ สีดินก็มีสีน้ำตาล สีแดง สีดำ สีขาว สีต่างๆ ที่เกิดจากแร่ธาตุต่างๆ ที่ผสมอยู่ในดินนั่นเองนะคะ ดินแต่ละที่ดินแต่ละแต่ละแห่งลักษณะของสีจะไม่เหมือนกันนะคะ ดินที่มีฮิวมัสเยอะๆ ก็จะมีสีน้ำตาลออกดำอย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อมานะคะ ลักษณะทางกายภาพอันที่สี่ก็คือการจับตัวของดินนะคะ จับตัวกันเป็นก้อนได้ จับตัวกันไม่เป็นก้อนนะคะ หรือจับตัวกันเป็นก้อนแป๊บเดียวก็สามารถแตกได้ จับตัวกันเป็นก้อนได้ดีไม่ดีนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะคะ
ตัวกันเป็นก้อน เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ ได้รู้ถึงลักษณะทางกายภาพของดินกันไปแล้ว ครั้งหน้าพี่เปียกจะพาไปชมอะไรอีก รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
อ่ะต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเราได้เลยค่ะ เปิดมาหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของ ดินนะคะ ดินแต่ละแห่งอาจมีลักษณะหรือสมบัติทางกายภาพบางอย่างเหมือนกันหรือแตกต่างกัน เช่น สีของดิน เนื้อดิน การอุ้มน้ำของดินโดยเราสามารถจำแนกชนิดของดินได้จากการสังเกตตามลักษณะของดินที่ปรากฏนะคะ เรามาดูข้างล่างกันเลยค่ะ ตรงกิจกรรมลองทำดูนะคะ อ่า เด็กๆเห็นกิจกรรมลองทำดูไหมเอ่ย ข้างล่างเลย ข้างล่างหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เตรียมดินสอนะคะขึ้นมา เตรียมดินสอขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพกับลักษณะทางกายภาพของดินให้สัมพันธ์กัน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดินข้อที่หนึ่ง น้องคิดว่าเป็นดินอะไรคะ ในภาพ ลองบอกชื่อดินสิคะ รู้จักไหมเอ่ย มันคือดินเหนียว ดังนั้นลักษณะทางกายภาพของดินเหนียวข้อที่หนึ่ง เราจะโยงไปที่ข้อความที่เท่าไหร่ดีคะ ที่เท่าไหร่ดีคะ ถูกต้องค่ะ เราก็โยงไปที่ ข้อมูลที่สามก็คือเนื้อดินละเอียดจับตัวเป็นก้อนนะคะ ต่อมานะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สองน้องดูภาพแล้วน้องคิดว่าน่าจะเป็นดินอะไรคะ ภาพที่สองน่าจะเป็นดินอะไรคะ
ดินสีดำ
อ่า ดินดำนั่นเองนะคะดินดำหรือดินร่วนนะคะน่าจะเป็นดินดำหรือดินร่วนดังนั้นเราจะต้องนะคะโยงไปที่ไหนคะข้อความที่เท่าไหร่
สอง สอง
เราโยงข้อสองเราโยงข้อความไปที่ข้อความเท่าไหร่คะ
หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะเราโยงไปที่ข้อความที่หนึ่งก็คือดินมีสีดำมีฮิวมัสอยู่มากนั่นเองนะคะต่อมานะคะ ข้อที่สามเราก็โยงไปที่มันคือดินทรายเนาะหรือทรายนั่นเองนะคะเราก็โยงไปที่ข้อความที่สองก็คือเม็ดดินหยาบและมีขนาดใหญ่นะคะ เสร็จหรือยังคะถ้าโยงแล้วนะคะเราก็มาดูหน้าถัดมาเลยค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลย อ่าหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะลักษณะหรือสมบัติทางกายภาพของดินเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ด้วยการดูและการสัมผัสเนื้อดินว่ามีลักษณะบางอย่างเหมือนกันหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนประกอบที่ผสมอยู่ในดินนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่สองลักษณะทางกายภาพของดิน จุดประสงค์นะคะดูพร้อมกันเลยนะคะ ระบุและจำแนกดินโดยใช้ลักษณะที่สังเกตได้เป็นเกณฑ์ คำถามดินแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน คาดคะเนคำตอบคาดคะเนคำตอบก็คือคำตอบที่ได้จากการคาดเดาดังนั้นเราจะคาดเดาคำตอบได้อย่างไรคะ อ่ะลองตอบสิคะ มีคำถามให้แล้วเราลองตอบเองสิคะเราจะคาดเดาว่ายังไงดีคำตอบที่ได้จากการคาดเดา เราจะตอบว่ายังไงดีคะ อ่ะลองช่วยกันค่ะ ได้ไหมเอ่ยอ่ะ ดินแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน หรือไม่คาดคะเนคำตอบก็คือตอบไปเลยนะคะดินแต่ละชนิดมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกัน และบางอย่างเหมือนกันนะคะ เติมไปได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จหรือยังอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูถ้าใครยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะครูมีคลิปวิดีโอท้ายให้ ครูมีคลิปวิดีโอท้ายให้นะคะโอเคค่ะไม่เป็นไรเนาะถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอตอนท้ายเนาะเราไปดูต่อเลยค่ะ ในอันนี้ก็จะเป็นการทดลองเนาะครูก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้งตารางหรืออะไรเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันแล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยนะคะอุปกรณ์ก็จะมีนะคะน้ำสามแก้วถาดขนาดกลางสามใบแว่นขยายสามอันนะคะดินที่ครูเตรียมไว้ให้ก็จะมีดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะคะแล้วก็มีขวดพลาสติกเนาะอ่ะเรามาดูตารางบันทึกผลไปพร้อมกันเลยค่ะ นะคะ ตารางบันทึกผลอ่ะเด็กๆวิธีการเดี๋ยวเรามาคุยตรงตารางบันทึกผลนี้เลยนะคะ ดูหรือยังเอ่ยหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของพวกเรานั่นเองนะคะ ครูกำหนดให้เลยนะคะดินชนิดที่หนึ่งครูกำหนดให้เป็นดินเหนียวนะคะดินชนิดที่สองเป็นดินร่วน ดินชนิดที่สามเป็นดินทรายนะคะสิ่งที่เราจะต้องบันทึกผลลงไปในตารางนะคะช่องแรกเลยนะคะข้อที่หนึ่ง ให้เราสังเกตสีของดินแต่ละชนิดนะคะ ข้อที่สองให้เราสังเกตลักษณะของเนื้อดินแต่ละชนิด ข้อที่สามให้เราสังเกตการอุ้มน้ำของดินแต่ละชนิด ข้อที่สี่นะคะให้เราสังเกตการจับตัวของดินนะคะส่วนข้อที่ห้าเติมไปได้เลยนะคะก็คือ ช่องแรกก็เป็นดินเหนียว ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะคะช่องที่สองก็เป็นดินร่วน ช่องที่สามก็เป็นดินทรายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะก่อนที่เราจะ นี้นะคะนี่ก็เป็นการทดลองนะคะเรื่องลักษณะของการ อะไรคะอุ้มน้ำของดินนะคะในหัวข้อที่สามนั่นเองนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์มีการทดลองเรื่องการอุ้มน้ำของดิน มานำเสนอให้นักเรียนทุกคนได้รับชมและรับฟังกันค่ะ
เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดลองการไหลผ่านของน้ำนะคะว่าดินชนิดไหนที่น้ำสามารถไหลผ่านได้ดีที่สุด ดินชนิดไหนที่สามารถกักเก็บน้ำได้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดินชนิดไหนที่น้ำ ไม่สามารถ ไหลผ่านได้ และดินชนิดไหนที่ดิน ไม่สามารถเก็บน้ำไว้ได้เลย หรือว่าเก็บไว้น้ำไว้ได้น้อย หรือว่าเก็บน้ำได้ปานกลาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดินชนิดไหนอุ้มน้ำได้อย่างไร นะคะ ดินแต่ละชนิดนะคะ อุ้มน้ำได้อย่างไร ชนิดแรกเป็นดินทรายก่อน อันนี้ดินทรายนะคะ อันนี้เป็นดินทรายนะคะ อันต่อไป อันต่อไปจะเป็นดินร่วน อันนี้เป็นดินร่วนนะคะ และอันต่อไปอันสุดท้ายจะเป็น อ่าดินเหนียวนะคะ อันสุดท้ายจะเป็นดินเหนียว เห็นไหมคะอ่ะอันนี้อาจจะเป็นดินเหนียวนะคะ โดยใส่ดินในปริมาณที่พอๆกันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำ ใส่ในปริมาณที่เท่าๆกันเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าดินชนิดไหนที่สามารถกักเก็บน้ำได้ดี และดินชนิดไหนที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะลองเทน้ำลงไปแล้วนะะเทน้ำอันแรกนะคะจะเป็นดินทราย ดินทรายนะคะ นักเรียนสังเกตดูด้วยนะคะ อันต่อไปจะเป็นดินร่วน อันดับต่อไปจะเป็นดินเหนียว เราจะใช้น้ำในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เราจะใช้น้ำในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดินชนิดไหนที่สามารถอุ้มน้ำได้ดี เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ดินชนิดไหนที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีที่สุดเนาะ และน้ำไหลผ่าน ได้น้อยที่สุด เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่ะ ณ ขณะนี้คือดิน ดินทรายน้ำหยุดไหลเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าดินทราย น้ำไหลผ่านได้ดีที่สุด ก็พูดง่ายๆก็คือ กักเก็บน้ำและระบายน้ำ นะกักเก็บน้ำได้น้อยระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะดินทรายนะคะ ส่วนดินร่วนนะขณะนี้ดินร่วนนักเรียนเห็นไหมคะไหลเริ่มไหลลงมาแล้ว ไหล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 ลงมาแล้วเห็นไหมคะ ส่วนดินนักเรียนดูดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวจะไหลลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ก็คือพูดง่ายๆคืออาจจะไม่ค่อยไหลนั่นเองอ่ะนักเรียนดูนะคะ ขณะนี้ดินร่วน ใกล้หยุดไหลแล้ว นะแต่ดินเหนียวยังไม่หมดนะคะ ดินเหนียวยังมีน้ำอยู่นะ อ่ะตอนนี้นะขณะนี้คือดินร่วนหยุดแล้วนะคะ การทดลองนี้ก็สรุปได้ว่าดินที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีที่สุดคือดินเหนียวนะคะ ดินที่สามารถอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดน้ำไหลผ่านได้ดีที่สุดนั่นก็คือดินทรายนะคะ อ่านะคะ ส่วนน้ำที่หายไป ส่วนน้ำปริมาณน้ำที่หายไปนั้นก็คือไปอยู่ในดินนั่นเอง คือ ดิน อุ้มน้ำไว้นั่นเองนะคะ ดินอุ้มน้ำไว้นั่นเองนะคะ ดูนะคะ ดินจะแฉะๆเห็นไหม ก็คือดินอุ้มน้ำไว้นั่นเองนะคะ ดินที่น้ำที่หายไปก็คือดินอุ้มไว้นั่นเองค่ะ
จบคลิปแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียน ดูแลตัวเอง แล้วพบกันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ่านะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วในเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะ ดินที่อุ้มน้ำได้ดีที่สุดก็คือดินเหนียวนะคะ ตามมาด้วยดินที่อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดก็คือดินทรายเนาะ ส่วนดินร่วนอุ้มน้ำได้พอดีนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะ สีของดินเรามาบันทึกผล การทดลองกันเลยค่ะ อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอ่ะ สีของดินเหนียวนะคะ หนูพวกเราดูภาพนะคะ อันนี้คือดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวสีของดินเหนียวก็คือสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ เนื้อดิน เนื้อดินของดินเหนียวเป็นยังไงคะ ลองช่วยกันตอบสิคะ
เหนียวครับ
ข้อนี้ปิดเสียง เนื้อดินเหนียวเป็นยังไงคะ
เหนียวค่ะ
เหนียวเนื้อดินเหนียวจับตัวเนื้อดินละเอียดนะคะ ให้เราเติมไปว่าเนื้อดินละเอียดคำว่าเนื้อดินเนี่ยตะกี้ตอนที่ดูคลิปข้างต้นจะมีลักษณะของเนื้อละเอียดกับเนื้อหยาบนะคะ ดังนั้นให้เราเติมของดินเหนียวไปว่าเนื้อดินละเอียดนะคะ ต่อมาการอุ้มน้ำเราเพิ่งดูไปตะกี้ดินเหนียวอุ้มน้ำเป็นยังไงคะ
พอดีค่ะ
พอดีหรือดีมากคะ
พอดีค่ะ ดีมาก
ดินเหนียวเป็นดินอุ้มน้ำที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้เราเติมไปว่าอุ้มน้ำได้ดีมาก ต่อมาค่ะ การจับตัวของดินเป็นยังไงคะ ดินเหนียวจับตัวเป็นไงคะ จับ
เป็นก้อนได้ดี
ถูกต้องค่ะ จับตัวเป็นก้อนสามารถปั้นได้เติมเข้าไปได้เลยนะคะ อ่าการจับตัวของมันก็คือปั้นเป็นก้อนได้ สามารถจับตัวเป็นก้อนได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูสีของดินนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สีของดินร่วนกันค่ะ สีของดินร่วนกันนะคะ อ่า ก็จะมีลักษณะเป็นสี สีอะไรคะ ในภาพก็จะเป็นสีดำ ใช่ไหมคะ หรือใครจะเขียนไปว่าสีน้ำตาลออกดำก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูนะคะ เนื้อดิน เนื้อดินของดินร่วนเป็นยังไงคะ เนื้อดินเป็นยังไงคะ ช่วยกันตอบค่ะ เนื้อดินละเอียดปานกลางเนาะ เนื้อดินที่ครูคุยตะกี้ก็จะมีเนื้อดินละเอียดกับเนื้อดินหยาบ ดังนั้นอันนี้ก็คือเนื้อดินก็ค่อนข้างที่จะละเอียดในลักษณะของปานกลาง แล้วก็ใส่เข้ามานะคะ ต่อมาการอุ้มน้ำของดินร่วนเป็นยังไงคะ การอุ้มน้ำของดินร่วนเป็นยังไงคะ ดินร่วนอุ้มน้ำเป็นยังไงเอ่ย
ปานกลางครับ
ถูกต้องค่ะ ดินร่วนอุ้มน้ำได้ปานกลางหรืออุ้มน้ำได้ดีใส่ได้เลยนะคะ อ่า ก็อุ้มน้ำได้ดีอยู่ ต่อมานะคะ หรืออุ้มน้ำปานกลางก็ถูกต้องอยู่นะคะ ได้หมดทั้งสองคำพูดเลย ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่การจับตัวของดินร่วนเป็นยังไงคะ จับตัวได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
ดิน
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมดินร่วนก็คือดินที่เรามักจะใช้ในการปลูกพืชปลูกต้นไม้ นึกดีๆ อ่า เราก็เติมลงไปค่ะ ว่าปั้นเป็นก้อนได้แต่ไม่แน่น ก็คือจับตัวกันเป็นก้อนได้เหมือนกัน เวลาเราเอาดินร่วนมาขย้ำเป็นก้อนเนี่ย มันก็ปั้นได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจับตัวกันไปไม่แน่น แล้วมันก็หลุดไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เรามาดู มาดูลักษณะของดินทรายนะคะ ข้อที่หนึ่ง สีของดินทรายค่ะ สีของดินทราย ดินทรายสีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า ดินทรายหรือขี้ทรายบ้านเรานะคะ ทรายที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ ทรายที่ใช้ในการก่อเจดีย์ทราย ทรายที่อยู่ที่ทะเลนะคะ หน้าตาก็จะเป็นสี สีน้ำตาลออกส้มนะคะ นี่คือลักษณะของดินทราย เติมเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือมีสีน้ำตาลส้มนะคะ ต่อมาค่ะ เนื้อของดินทรายเป็นยังไงคะ ในภาพเป็นไง มีเนื้อหยาบกับเนื้อละเอียด ดินทรายเป็นเนื้ออะไรคะ
อยากครับไม่อยากครับอยากค่ะ
เก่งมากค่ะ เนื้อหยาบเราก็เติมลงไปได้เลยนะคะ
อยาก เนื้ออยากค่ะ
เนื้อดินหยาบ
ปลา
ต่อมาค่ะ การอุ้มน้ำที่เราดูคลิปวิดีโอไปตะกี้ในเรื่องของการอุ้มน้ำของดิน การอุ้มน้ำของดินเป็นยังไงคะ
ไม่ดีเลยค่ะ
เออเก่งมากค่ะ ไม่สามารถอุ้มน้ำได้หรืออุ้มน้ำไม่ดีนั่นเองนะคะ ไม่อุ้มน้ำนะคะ
เขาไม่ได้เก็บ ด้วย
เติมไปหรือยังเอ่ยอ่าถ้าเติมไปแล้วนะคะ
ครูค่ะยังมาเสร็จค่ะ
อ่า
ครูค่ะครูค่ะ
ค่ะรอรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะต่อมาค่ะต่อมานะคะการจับตัวของดินทรายดินทรายจับตัวได้ไหมเอ่ย ดินทรายจับตัวเป็นก้อนได้ไหม
ไม่ค่ะ จับตัวแล้ว
ดินทรายนะคะถ้าเรานำมาปั้นนะคะไม่สามารถปั้นได้เนาะเราเอาขย้ำปุ๊บมันก็ไม่เป็นก้อนดังนั้นเราก็ใส่ไปว่า ปั้นไม่เป็นก้อนหรือไม่จับตัวกันเป็นก้อนนั่นเองนะคะ อ่าเรียบร้อยยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วเนาะใครยังไม่เสร็จมีไหมเอ่ยคะ
ครูค่ะอยู่มาเสร็จค่ะ
อ่ารีบเขียนอ่าถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูมีคลิปท้ายนี้ให้อีกรอบนึงเนาะเราค่อยมาดูกันอีกรอบก็ได้นะคะอ่าครูจะไปต่อนะ เพื่อให้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้นั่งทำงานกันต่อ อ่ะเรามาดูข้างล่างตรงตารางบันทึกผลการทดลองนะคะจากการทดลองพบว่าดินแต่ละชนิดมีลักษณะบางอย่างเป็นยังไงคะ เติมเติมอะไรดี มีลักษณะบางอย่าง เหมือนกัน
ละเอียด
และบางอย่างเป็นยังไงคะแตกต่างกันนะคะเช่นอะไรเอ่ยที่เหมือนกันและแตกแตกต่างกันเช่นที่เราทดลองไปตะกี้ เช่นอะไรคะ ในหัวข้อที่สามที่เราทดลองแล้วก็ดูคลิปวิดีโอไปตะกี้
การอุ้มน้ำค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะการอุ้มน้ำนะคะเราก็เติมไปเช่นการอุ้มน้ำของดินก็คืออะไรคะ ดินเหนียวอุ้มน้ำได้ดีมาก ดินร่วนอุ้มน้ำได้ดี ดินทรายไม่อุ้มน้ำนะคะ สามารถเติมไปได้เลยค่ะ อ่าเติมไปแล้วเนาะอ่ะ ต่อมานะคะ สำหรับวันนี้เนาะในเนื้อหาของเราคุณครูก็เรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่านะคะ
เลย
เราจะได้มีการบ้านไม่เยอะใครมีข้อสงสัยอะไรถามครูได้นะคะในบทเรียนนี้ สงสัยอะไรไหมเอ่ย มีข้อสงสัยไหมคะ
มีค่ะ
อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วเนาะ